นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยานิ
ทโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกาจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะหารันติเยปลิงตัสมาหิเนราคตาอัปปมาตายังกินจิวิตังหิทวาอุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชกาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวทติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตตสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิโยคานิโหติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเทนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัตถามุทาเนปุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุปิวาเต ปิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัตตติอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนตุ
ปุสัพปมัตตานาเตภวัง
อัตถมนาทิยันติอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวาสทัสนสัมปทายตยาสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะศีลพตังวาปิยทัตติจินจิตทุหปาเยหิจวิปมุตโตชจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวาอภัพโภโสตัสสะปฏิชทายะอภัพ
ปตาติ
ทปทาสวุตตาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาโพสิตาเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหตโทปมังธรรมวลังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโลวะลัญโยวรโทวลาหโลอนุตตโรธรรมวลังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ยานิ
ทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามาสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามาสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามาสมสุวัติโห ตุ